โอเคครับผมเราก็จะมาทำการสุ่มว่าใครจะเป็นผู้ที่ได้ ID นี้ไปนะครับผมID นี้พี่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่า ID เนี่ยมันไม่ตันนะครับผมพี่ต้องขอโทษด้วยนะคือผมเพิ่งเนี่ย ผมอ่ะเพิ่งไปเช็คมา ID เนี่ยเวล 2461 นะครับผม ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ว่ามีเงินอยู่ 5 ล้าน มี fragment อยู่ประมาณ 80,000 นะ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูกันก็กติกานะครับคือถ้าคนดูคลิปจบเนี่ยจะเข้าใจเลยว่าจะให้พิมพ์ชื่อเฟซไว้ในคอมเมนต์นะครับผมส่วนคนที่ไม่ได้พิมพ์ก็ต้องเสียใจด้วยนะครับผมตอนนี้ไม่ทันแล้วนะครับมีคนที่พิมพ์ชื่อเฟซมาเนี่ย4คนเท่านั้นเองน่าเสียดายมากนะครับคนที่ไม่ได้เมนเข้ามานะพี่ต้องขอโทษด้วยละกันแต่ว่ามันเรา มีกติกามีอะไรเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าเอาละนะถ้าใครได้คือได้เลยนะไม่มีเฟกนะ3 2 1โอเคครับผมคนนี้ได้ไปนะครับผมเป็นผู้ชนะนะครับเดี๋ยวเราทำการแคปรูปแล้วก็ส่งไปให้เขากันเดี๋ยวลองดูว่าเขา อันนี้เป็นเฟซจริงๆหรือเปล่าถ้าผมเจอนะโอเค โอ้เหมือนว่าเฟซชื่อนี้จะมีหลายคนมากเลยนะเดี๋ยว ผมไม่ชัวร์ว่าเป็นคนไหนไม่แน่ใจว่าคนนี้หรือเปล่าแต่ว่า ผมจะลองให้เขาเดี๋ยวผมจะลองตอบกลับเขาไปในเมนต์ดูนะว่า ให้เข้าจอย Discord มาสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนหรือว่าอยากจะมาร่วมกิจกรรมเวลามีกิจกรรมอะไรอย่างนี้ก็จอยเข้ามาที่ Discord ด้านล่างคลิปได้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมจะลองตอบกลับเขาไปนะคนนี้ยินดีด้วยครับ นะครับ ได้ รหัสไปนะเข้า Discord ใต้คลิป มาได้เลย โอเคเขามาเม้นเมื่อ 17 ชั่วโมงที่แล้วนะก็เกือบเวลาลงคลิปเลยนะผมลงไป 19 ชั่วโมงแล้วก็ Discord ผมจะแปะไว้ใต้ล่างคลิปแบบนี้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาก็เข้ามาได้นะครับผมมาอาจจะมาพูดคุยหรือมาแลกเปลี่ยนอะไรกับคนใน Discord ได้นะครับตอนนี้ Discord เนี่ยยังไม่ค่อยมีระบบอะไรมากตอนนี้มีห้องให้พูดคุยแค่ห้องเดียวแล้วก็มีแชทให้คุยกันนะครับผมก็ผมยังสร้างอะไรเกี่ยวกับ Discord ไม่ค่อยเป็นใครที่เข้ามาก็ใจเย็นหน่อยนะครับผม ผมได้ตอบกลับเขาไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะเข้า Discord มาหรือว่าจะตอบกลับเม้นผมมาเมื่อไหร่ก็ถ้าเขามีอะไรขึ้นมาก็เดี๋ยวผมมาอัดต่อให้ดูนะโอเคเขาได้ทำการตอบแชทผมแล้วนะก็ นี่เลยนะครับผมได้ทักไปแล้วเขาบอกว่าผมเองครับมีการอัดคลิปมายืนยันด้วยนะก็โอเค ผมก็ทำการบอกเขาไปว่าคือทีนี้ ID ที่ผมแจกเนี่ยผมเพิ่งไปเช็คมาแล้วเวลมันไม่ตันผมก็เลยบอกเขาไปเขาบอกว่าได้ครับโอเคขอบคุณที่ได้รหัสก็ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาร่วมสนุกกิจกรรมช่องเราเนาะก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะก็ แต่เวลามันไม่ค่อยมีช่วงนี้ผมเรียนหนักด้วยแล้วก็กำลังจะเรียนจบ อยากให้ทุกคนเข้าใจนะอาจจะลงคลิปช้าหรือไม่อาจจะนานๆที่จะได้ลงคลิปนะครับ ถือว่าคนนี้เป็นผู้โชคดีที่ได้รหัสจากเราไปนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณมากครับอันนี้ก็จะเป็นรหัสที่ผมจะแจกให้กับคนดูนะครับผม นี่เลยนะครับผมจะเป็นหมัดเงือกนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเป็นในส่วนของตังก่อนแล้วกันนะตังมี5,300,000นะครับผมแล้วก็มี fragment 82,000แล้วก็มีเลเวล <laughs> ที่ผมบอกไปว่ามันไม่ตันนะครับ2461ต้องขอโทษด้วยนะครับผม ทีนี้มีเป็นหมัดเงือกนะครับแล้วก็ผลแมมมอสดาบชูซุยแล้วก็คาบูชานั่นเอง ID มันก็ไม่ตันนะผมอยากจะขอโทษคนดูมากเลยแต่ว่ายังไงก็เอามาแจกกันเนาะมันไม่ตันก็น่าจะต้องเอาแล้วนะ แจกฟรีแจกฟรีแจกฟรีเอาไปเถอะนะ <laughs> คือมันค้างอยู่ในสต็อกครับเมื่อก่อนผมขาย ID ด้วยไง แล้วมันค้างอยู่ทีนี้ผมก็เลยเอาแจกไปเลย อยากให้คนดูได้เล่นรหัสดีๆนะครับของก็มีตามนี้เลยนะครับผมมีผลดีๆเอาจริงๆเนี่ยผลในกล่องกับ Dark Fragment อะไรพวกนี้ก็คือคุ้มแล้วนะครับคุ้มมากๆแล้ว ผลในกล่องนี้จะเป็นอะไรนะผลเกลือนะครับผมผลดีก็จะมีผลปีศาจผลสั่นนะครับก็เอาไป PVP ได้โหดมากๆเลยนะครับผมสำหรับผลสั่นและผลปีศาจเนี่ยอยากให้ทุกคนไปฝึกเล่นกันดูนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากๆครับผม ครับผมนี่ก็เป็นรหัสที่ผมส่งให้เขานะ นี่นะครับผม ขอบคุณมากครับ ผมก็เลยฝากเขาไปคอมเมนต์นะว่าได้รหัสจริงนะครับผม เดี๋ยวผมลองเปิดคลิปให้ดูนะ ว่าเขาได้รหัสไปจริงๆ เดี๋ยว นี่ครับผมคลิปแจกไก่ตันเรา ไหนดูซิ นี่ครับผมเขาก็มาคอมเมนต์ให้ผมแล้วนะว่า รหัสดีมากครับได้จริงครับทุกคนผมก็อยากจะขอขอบคุณเขามากนะครับผมที่มายืนยันกับเรานะว่าเขาได้รหัสไปจริงๆ แต่พี่คนนี้น่าเสียดายนะครับผมโอ้มาไม่ทันนะครับคือผมเพิ่งมาบอกกติกาไปแล้วเขาเพิ่งมาคอมเมนต์ซึ่งผมได้ทำการสุ่มไปแล้วแล้วคนนี้เป็นคนได้ไปนะครับผมโอเคก็ ขอบคุณมากๆครับผมสำหรับคนที่มาร่วมกิจกรรมร่วมสนุกกันนะครับผม